เอาไปไหน
เอาไปไหน
กระเช้าให้แม่ป่ะ กระเช้าให้แม่
ตุจ้าแม่ก่อน
มีตัง
นี่ตุจ้าแม่ก่อน
กระเช้าให้แม่เร็ว
<laughs> เอาไหนลูกหยิบเอา เอาไหนหยิบเลย หยิบเลย เอาไหนหยิบเลย หยิบเลย วางนี้วางนี้วางนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะ อืม
มีตังเอาไหน
อ่ะนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้เอานี่แม่ให้แม่ให้ กินกันไหน
มีตังแกะกระเช้ากับแม่นะครับ
เร็ว นี่มาแม่แกะแหละ กินป่ะเอาป่ะเนี่ย เอาป่ะ
แกะกระเช้ากับแม่นะครับ
เออเอา เอาสิเดี๋ยว
นะครับแกะกระเช้ากับแม่นะครับ
เอาไม่ออก
แกะกระเช้านะครับ แกะกระเช้านะ
อ้าวมีตัง
กระเช้าของขวัญนะครับ
อ้าว
แกะกระเช้าของขวัญนะครับ
นี่สิ่งที่แม่อยากเป็น
มีตัง
โอ้โห นี่น้องกระป๋อง
เรียงนมนะครับเรียงนม เรียงนมนะครับกับน้ำผลไม้นะครับ เรียงนมนะครับ
โอ้โหอันนี้ต้องแช่เย็น
มีตังเรียงนมนะครับ เรียงนมกับน้ำผลไม้นะครับ มีตัง มีตัง